ไผ่ป่าเกิดเองตามธรรมชาติครับ สวัสดีครับ พ้อกันมื้อนี้พาพี่น้องเข้าป่าหาอยู่หากินเช่นเคยครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาต่างหมู่บ้านนะครับพาพี่น้องมาหาหน่อไม้กระสะครับ หน่อไม้ไผ่น้อยนะครับหน่อไม้แล้งนะครับบ่รู้ว่ามันจะมีบ่นะครับ แต่ว่าหน่อไม้กระสะนี่ ฮอดยามนี่มันออกเลยนะครับเด้อพี่น้องครับ ถึงจะมีฝนหรือบ่มีมันก็ออกนะครับ เพราะว่าฮอดฤดูกาลมันแล้วนะครับ เอาไปลุ้นไปเบิ่งนำกันครับว่ามื้อนี้สิเป็นจั่งใดครับ ก่อแรก อีกหน่อหนึ่งครับป้าดห่อนครับมัน โอ้หมดออกมาเต็มเลย นี่โอ้หมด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 ไป ทางนี้ กึบ อืม อืม ของยากเนี่ยครับ นี่ แหนงหนึ่งครับพี่น้องครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ก่อนนี้ก่อนครับ มีจักแหนงจักหนอ หนึ่ง อืม ข้างใน มันอยู่ในกลางกอนะครับ ออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้ นี่ครับ โอ้ยเอาบ่ได้ อืม อยู่เลิกครับ โอ้โหงามครับ งามครับพี่น้องครับน้อง มีสามหนอผมนะครับแต่ว่าที่ได้เอาได้แค่สองหนอข้างในผมเอาบ่ได้ ไผ่หน่อย พอมีให้ได้หาครับพี่น้องครับออกข้างๆหน่อไม้แล้งครับ น้ำหลายแท้ก่อน อึบ อืม งามๆนะครับ อืม ได้หลายหน่อยครับมาทางนี้ ป่าทางนี้ครับพี่น้องครับป้าดหกขนาด ฝากพี่น้องเด้อเด้อพี่น้องท่านใดที่เขามาเบิ่งใหม่ๆครับฝากกดติดตาม ช่อง YouTube ผมนำเด้อครับเด้อ นี่ครับ หน่อไม้อันนี้แล้ง ก็ออกนะครับเด้อแล้งก็ออกแล้ง พี่ทางพี่ สองหนอหน่อย อืม ฮึบนี่ครับ ทางเข้าไปก่อน ว่าสันเขาบ่ได้หกหลาย ฮึบ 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 ปาดพี่น้องครับบุด สามแหนงงามๆเลยพุ่น ไผ่ป่าเกิดเองตามธรรมชาติครับป้าเอ้ยงามธรรมชาติสรรสร้างขึ้นมา อึบ อยู่ข้างใน ข้างในนอนหนึ่ง อึบ นี่มีสามครับก่อนนี่ ปล่อยนะครับหน่อยแล้วก็บ่ พูดถึงว่ามันกระซ้ำนี่แหละครับหน่อไม้กระสะมันบ่ใหญ่ครับ อึ๊บ หน่อประมาณนี้ต้มกินหน่อละคำนะครับ หลายหน่อแล้วครับก่อนนี่ อึ๊บใส่ไว้ อึ๊บ อีกหนึ่งครับอึ๊บ อึ๊บ มาครับ อึ๊บหน่อหนึ่ง อืม หอน ข้างใน อึ๊บมีสองครับก่อนนี่ ไปข้ามน้ำไปนะครับ ย่างอ้อมไปไกลโพด ย่างริมๆบริบูรณ์ สีชมพูสดใสมากเลย ไปครับ เมืองทางนี้ โอ้แดดร้อน มีบ่ก่อทางนี้คนเปิดออกหมดแล้ว ผู้ใดมันยิงหยังอยู่นี่เนาะย่านคือกันอยู่เด้เสียงดังตึมๆอยู่ ป๊าดพุ่นครับพุ่นน่ะ สามหน่อเลย โอ้ยอันนั้นเอาบ่ได้หรอกครับ สุดมือพอดี เดี๋ยวมื้อหน้าค่อยสิพาลงไปทางห้วยหลวงครับ ป่าเก่าที่ ผมหาได้หลายๆ จักสองสามมื้อก่อนครับ ให้หน่อไม้มันเกิดก่อนไปครับข้ามไปซ่องมันทางนั้นก่อนครับจัก สี่ห้าขวบผมมีกะกลับครับเพราะว่าทางนั้นมันไปบ่ได้หกหลายบ่ไปครับมาคนเดียว ย่าน ผมหาอยู่เอ่อ เลาะๆทางนี่ครับเพราะว่าจันก็ เลาะๆป่าที่มันเป็นแปลนนะครับหม้องใดที่มันหกหลายผมจะบ่เข้าไป มาทางนี้ครับ อึ๊บ ห่อนคักหลายกล้องผมตัดแล้วเทื่อนึงครับ ห่อนคัก หามันขนาดครับมื้อนี้ อืมเอาได้บ่ อึ๊บ อึ๊บ สองหน่อ จกเอาเลยครับ ตั้งกล้องบ่ได้แล้วครับเด้อ อึ๊บ โอ้อยู่เลิกมาก หมุนคักไรกับเมื่อยครับพี่น้องครับ ทั้งก้มทั้งยืนอันนี้ที่ผมหาอยู่นี่มีแต่หน่อไม้ไผ่ป่านะครับเด้อหน่อไม้ไผ่เลี้ยงผมบ่เคยหาจักเทื่อนะครับเด้อ เพราะว่ามีพี่น้องหลายคนเพิ่นถามเข้ามาว่าผมปลูกบ่ซั่น บ่ได้ปลูกครับ ธรรมศาสตร์จัดสรรทั้งนั้นครับ โอ้เบิดเลยเหรอครับพี่น้องครับ เดี๋ยวอีก นิดนึงให้เขาเจ้าหามาซะเพราะว่ามีคนมา แบ่งกันกินครับ เมื่อยแล้วผมก็ได้หลายเติบแล้วไหมครับ กลับบ้านกันครับ โอ้เมื่อยเมื่อย แดดเที่ยง มาแต่เช้า จนเที่ยง ไปได้บ่ละนี่ก็ได้ ดิบบูดบ่ ไป เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเบิ่งผลงานมื้อนี้ครับ อย่ารีบบูดนะ ไปได้ครับไปเลย หาหมองเศร้าเมื่อยกินน้ำกันครับ หมองหอมหอม มาครับ มาเบิ่งผลงานมื้อนี้ เทออกเลยถึงบ้านนะครับ อืม ได้หลายเติบอยู่เด้อครับเด้อมันเป็นหน่อไม้น้อย เกือบเต็มถุงพายเนาะผมได้หมานมื้อนี้ โอเคครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับ ฝากพี่น้องเบิดสุขุสุคนไว้เพียงเท่านี้นะครับเด้อเดี๋ยวแม่ค่อยสิมาต้มทีหลัง ฝากกดติดตามช่อง YouTube ให้ผมนำนะครับ ค่อยพ้อกันมื้อหน้าครับอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทองสุขุสุขคนครับ สวัสดีครับ อืม สุดยอดครับผมได้ตั้งหลาย ต้มขายครับพอได้ค่าน้ำมันเนี่ย นี่ พอได้ค่าน้ำมันครับ